เป็นสรุปธีมการลงทุนแนะนำว่าเราควรทำตัวยังไง เราควรซื้อลงทุน asset แบบไหนในแต่ละช่วง period ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการประมาณการอีเวนต์แบบคร่าวๆไทม์ไลน์แบบคร่าวๆ
ไทม์ไลน์
ในความเป็นจริงอนาคตปัจจัยต่างๆถ้ามันมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แต่มันก็จะมีการปรับได้
ก็อาจจะมีการปรับ
แต่มาดูกันดีกว่าว่าณข้อมูลณจุดจุดนี้ณภาพตอนนี้เนี่ยเรามองไปยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่เราคุยไปแล้วว่าภาพ recession เนี่ยปีนี้น่าจะเกิดแน่ๆนะครับผมแต่ก็จะค่อยๆเรียงลำดับความเลวร้ายกันไป อย่างช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยเรามองว่าภาพของ slow down เนี่ย
เศรษฐกิจ
มันจะเริ่มให้เห็นภาพมากขึ้นเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวให้เห็นภาพมากขึ้น
เศรษฐกิจชะลอตัว
ธีมหลักๆหรือที่เป็นธีมการลงทุนในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ย
ช่วงครึ่งปีเนี่ย
เราจะไฮไลท์มากเลยคือกลุ่ม defensive play เน้นมากเลยนะ defensive play ที่เราบอกไปแล้วว่าก่อนหน้านี้ ภาพของไอ้นโยบายขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยค้างในระดับสูงกลุ่มที่เป็นกลุ่ม growth กลุ่ม tech ยังมีความเสี่ยงถูกกดดันได้อยู่ในช่วงหนึ่งปีหลังจากที่เฟด pause ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเข้ากองหุ้นคือไม่ไม่อยากเสียโอกาสเราดูประวัติเราดู Fund Manager Survey แล้วเขาก็มีการถือหุ้นอยู่นะแต่เขาถือกลุ่มที่เป็น defensive มากกว่า
ใช่
เขาระมัดระวังกลุ่ม tech เขาลดสัดส่วนหุ้นก็จริงแต่ไม่ลดหมดแต่ก็ยังถือตัวที่มีความ defensive มีความเป็น healthcare มีความเป็นฉะนั้นเนี่ยธีมที่เราไฮไลท์มากๆสำหรับ คิว หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นธีมเรื่องของ defensive เป็นหลักหุ้นกลุ่ม defensive หรือกลุ่ม healthcare อ่า
หุ้น value
ครับหุ้น value ที่มันมีความเป็นไปได้ที่จะเอาตัวรอดได้แม้จะเจอภาวะวิกฤตนะแล้วเจอสภาวะเศรษฐกิจรอดาวของพวกนี้ยังต้องกินต้องใช้
เพราะว่า healthcare ก็เลยมีมีเขาเรียกผลประกอบการที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
อ่า อ่ากลุ่มยากลุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือถ้าเป็นสายสายตราสารหนี้ก็ต้องเป็นตราสารหนี้ที่มีความปลอดภัยเช่น Treasury Bond นะธีมธีมของบอนด์ที่เป็นบอนด์
อ่า
investment grade มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงอะไรที่ไม่กระท่อนกระแท่นในภาวะวิกฤตอ่ะก็ไฮไลท์ไว้เลยว่าถ้าเป็นธีมหุ้นต้อง
investment grade
defensive นะต้อง healthcare นะถ้าเป็นตราสารหนี้ก็ Treasury Bond นะหรือถ้าจะหาโอกาสจริงๆหาโอกาสเล่นจริงๆในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยหรือว่าช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยก็กลุ่มเอเชียเมื่อกี้เอกับชิดเล่าไปแล้วว่า
ใช่
ระดับราคาน่าสนใจและที่เราโชว์ recession probability ไปแล้วว่าฝั่งของเอเชีย
มีโอกาสน้อย
น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดวิกฤต
น้อย
น้อยกว่าฉะนั้นเนี่ยชูมาด้วยสี่ธีมหลักๆนะฮะดูในตารางเนี่ยอาจจะดูยากฟังเราไฮไลท์ดีกว่า defensive play defense กลุ่ม defensive ทีม defensive นะครับผมธีมของ healthcare นะครับธีมของเอเชียสามธีมนี้คือสามธีมหุ้นแล้วถ้าจะเกิดหากองหลังจริงๆเนี่ยก็เล่นในแง่ของตัว Treasury Bond บอนด์ที่มีความปลอดภัย
แล้วก็อายุยาวหน่อย
ครับสี่ธีมเนี้ยเป็นสี่ธีมไฮไลท์เด็ดๆที่มองว่าทุกๆคนน่าจะไว้ใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างพอร์ตของตัวเองได้ในช่วง คิว หนึ่ง นี้นะครับ ถัดมาว่ามองข้ามช็อตไปหน่อย ภาพนี้อาจจะมีการเคลื่อนได้ของ time frame นะครับมองว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คิว สาม คิว สี่ เนี่ยเราจะเห็นภาพเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ป้อม recession risk ที่อาจจะหนักมากขึ้น แต่มันอาจจะรู้ดำรู้แดงมากขึ้นว่า
ก็เริ่มชัดเจน
recession เนี่ยโอ้หนักสุดๆไปเลย
ว่า ความรุนแรงในการชะลอตัวเนี่ยมันขนาดไหน
มันหนักมากไหม
ถ้าเกิดเราพอเราพอเห็นว่ามันเริ่มแบบเริ่มเห็นมองว่ามันเริ่มแบบใกล้ๆจะจุดต่ำสุดละ
อืม
ก็เริ่มเปิดความเสี่ยงขึ้นมานิดนึง
อ่าเราถึงจุดนั้นช่วง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการเปิดโอกาสเริ่มเริ่มพลิกกลุ่มแล้วไอ้ที่เราใช้แนะนำกันเมื่อกี้สี่ตัวเมื่อกี้อาจจะเริ่มเตรียมเล็งๆแล้วถอนตัวไหนออกมาหาตัวไหนที่เริ่มเป็นกลุ่ม growth มากขึ้นไหมแต่ยังไม่ต้องสุดตัวนะเพราะตรงนั้นเนี่ยเรายังต้องรอรู้ดำรู้แดงก่อนว่า
ก็หา growth ที่ ใช่ต้องหา growth ที่ค่อนข้างจะมั่นคงหน่อย
อ่า growth ที่มั่นคงหน่อยไม่ใช่ growth แบบ growth ขนาดเล็ก
จี๊ดจ๊าดขนาดนั้น
แบบเออจี๊ดจ๊าดแล้วอันตรายมากนะฮะถ้าจะหา growth ก็ต้องเป็นหุ้น growth ที่มีความมั่นคงหุ้น tech ก็เป็น tech ขนาดใหญ่ที่มีความปลอดภัย
หรือว่า Clean Energy
พอสมควร อ่า
กลุ่ม Clean Energy
แล้วไว้ข้ามจาก คิว สาม คิว สี่ ไปปีหน้านู่นเลย สองพันยี่สิบสี่ ถ้าภาพหลายๆอย่างมันดีขึ้นคลื่นลมเริ่มสงบแล้ว
แล้วเฟดเริ่ม เริ่มทำท่าจะลดดอก
อ่าเริ่มเห็นภาพของการลดดอกเบี้ยแล้วเพิ่มมันกลับทางแล้วไอ้ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้มันเริ่มหายไปแล้วไอ้เรื่องที่ว่าทรงตัวในระดับสูงและ pause rate ไว้ยาวนานเนี่ยเริ่มหายไปเฟดเริ่มมีท่าทีในการลดคันเร่งปลดคันโยกให้ไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันลงมาถ้าเราเห็นภาพแบบนั้นเนี่ยกลุ่ม tech จะเริ่มมีความ
growth growth จะกลับมา
มั่นอกมั่นใจน่าสนใจมากขึ้นแต่อันนะยังเป็นภาพที่อาจจะ ไม่แน่ไม่นอนในอนาคต time frame ยังอาจไหลได้
ก็ต้องอยู่ที่สถานการณ์ในแต่ละช่วง
อ่า ใช่ครับเพราะอย่างตอนนี้มุมมองยังไม่ตรงกันเลยมุมมองนักลงทุนมองว่าเดี๋ยวปลายปีก็ลดดอกเบี้ยแล้วแต่มุมมองเฟดบอกว่าจะทรงในระดับสูงฉะนั้นเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังก็ต้องรอให้มันรู้ดำรู้แดงเห็นภาพอะไรต่างๆมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับมา weekly wealth focus week นี้ก่อนภาพ คิว หนึ่งนี้
เอาปัจจุบันก่อน
ก็ชวนไฮไลท์นะครับว่าธีมสำคัญสำคัญที่เราแนะนำเลยเนี่ยก็คือหนึ่ง defensive play หุ้นคุณภาพย้ำมากเลย defensive play ไม่รู้มีนัยยะอะไรหรือเปล่าแต่ย้ำเหลือเกิน <laughs> defensive play นะนะแล้วก็ลองลงมาก็ healthcare เห็นภาพมากขึ้น defensive เป็นไงก็ healthcare นะครับผมแล้วก็กลุ่มเอเชียนะครับเอเชีย easing ธีมเอเชียก็เป็นธีมที่เป็นโอกาสนะครับคือใครอยากจะซิ่งหน่อยๆของช่วงนี้
หุ้นเอเชีย
เอเชียน่าจะเป็นทางไปของเขาแต่ถ้าอยากจะเน้นปลอดภัยก็ defensive play healthcare เล่นกลุ่มนี้ไปก่อนแล้วก็ปลอดภัยสุดๆไปเลยไม่อยากรับความเสี่ยง
Play safe
Play safe ก็ Treasury Bond นะครับผมซึ่งในสไลด์เนี้ยคนคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็มีสินทรัพย์ทางเลือกมีโกมี REIT ไทย REIT จริงๆพวกนี้ก็แนะนำนะแต่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนผมมองว่าอันนี้เป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ไว้สำหรับ strategy ของแต่ละคนมากกว่า
เหมือนเป็นเพิ่มกลยุทธ์
อ่าบางคน buy idea เรื่องเอาทอง สิบเปอร์เซ็นต์ มาส่วนหนึ่งของในพอร์ตก็อาจจะใช้ได้
ผมว่าบางคนอยากเอาใช้ REIT แทน
อ่าใช้ REIT บอกว่าเออเริ่มเปิดประเทศแล้วการค้าการขายจับจ่ายใช้สอยน่าจะมา REIT ก็น่าจะมาไหม
หรือบางคนใช้กลยุทธ์
ซึ่งเราก็ชอบเหมือนกันนะไทย REIT เนี่ย
ใช่บางคนใช้กลยุทธ์
นะ
long short
อ่าลอง short มี
อ่า
strategy หน่อยแต่ก็ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจในเรื่องของ
ก็ต้องเข้าใจในในการลงทุนด้วย
ความเสี่ยงด้วย คือมันเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เราหยิบมาโชว์เหมือนกันแต่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนที่มองว่าเหมาะกับคนในวงกว้างหน่อย <laughs> สี่ตัวที่ย้ำเหลือเกินย้ำเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างนะ Defensive Play Healthcare Treasury Bond เนี่ยบางคนก็พิมพ์คอมเมนต์รอแล้ว <laughs> เอากลับมาครับกลับมาซึ่งถามว่าแล้ว Defensive Play Defensive Play พูดอยู่นั่นแหละกองไหนแนะนำอ่าบอกกองไหมเห็นภาพได้ไหมอยากรู้ว่าฟ
กองไหน อธิบายิลักษณะกองนิดนึง
ลิปอวยกองไหนฉันจะรอฟังอยู่ <laughs> นะ
ก็เอา defensive ก่อนละกันนะก็
ครับ
เค เอฟ จี Brand จริงเราก็พูดมาบ่อยแล้ว
ครับ ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่รุ่น อาร์ เอฟ เอส เอฟ แล้วหน้าแอปที่เปิดมากองแนะนำ
ก็หุ้นคุณภาพอ่าหนึ่งมีคุณภาพพอ
ครับ ครับ
อ่าเพราะมีงบการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็มีแบรนด์ที่ดี
ครับ บางคนบอกว่าไปดูหน้าพอร์ตมันก็เป็นหุ้น growth หุ้น tech นี่นาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ต้องบอกว่าเป็น
หุ้นที่เรารู้จักกันอีกหุ้น tech ทั้งนั้นเลย
tech ที่มันแข็งแกร่งแล้วมันก็ติดตลาดแล้ว
มี earning ตลอด มีรายได้ตลอดอยู่แล้ว
อ่า ครับงั้นเค
แล้วก็
เอฟ จี Brand เป็นกองหนึ่งที่ยังเนี่ยอยู่ใน
อยู่ใน
เรดาร์ของกองที่เราแนะนำและเป็น
ใช่
defensive play ที่เราค่อนข้างชอบนะครับผม
ใช่ครับ
ลองลงมาบางคนบอกเบื่อแล้ว เค เอฟ จี Brand อยากเอากองอื่นมีอะไรแนะนำบ้างก็ ยู จี ดี
อันนี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึง
ครับตัวนี้เป็นไงพี่ป้อม
ตัวนี้จะ deep กว่า ก็คือจะลึกกว่า คือคนที่แบบแพ็คแพ็คเกมรับแน่นๆ อยากได้หลังแน่นๆ
อ่า ครับ
ก็ ยู จี ดี จะแน่นกว่า เพราะว่าเขาจะเน้นคือหุ้นที่
อ่า
คือ Fund Manager เนี่ยเขาเป็น Wellington ต้องพูดก่อน
ครับ อืม
Wellington Global
ครับ
Durable
ครับ
Equity ก็คือ
อืม
ชื่อก็บอก Durable Equity หุ้นทนทาน
อืม ครับ
หุ้นทนทานก็คือเขาเลือกหุ้นที่เคลื่อนไหวตามวัฏจักรเศรษฐกิจน้อย
ครับ ครับ
อ่า เช่นธุรกิจที่เก็บขยะ
อ่าฮะ
ยังไงคนเราก็ต้องทิ้งขยะกันอยู่แล้ว
ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วอ่า
เราก็ต้องเป็นแบบเราไปลงทุนในหุ้นที่เก็บขยะในยุโรปหรือว่าในอเมริกา
ครับ
อย่างนั้นนะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเน้นแบบยังไงคนก็ต้องเขาเรียกว่าต้องทิ้งขยะกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
เขาก็เลยไปเน้นหุ้นที่แล้วก็มารวมกันเนี่ยหุ้นแต่ละตัวมารวมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความแน่น
อ่า
แน่นปังปัง
คือถ้าเมื่อกี้เราบอกว่า เค เอฟ จี Brand เนาะเป็นแบรนด์คุณภาพติดตลาดแล้วแบรนด์แข็งแกร่งแต่ก็แอบมีหุ้น growth หุ้นอะไรติดมาหน่อยแต่ก็ growth แข็งแกร่งนะอันนี้ ยู จี ดี เนี่ยจะเขาเรียกเป็นสเกลของความความความ durable ความ defensive ที่เข้มข้นกว่า
ผ่อนมากอ่า
นะทีนี้นอกเหนือจาก durable กับ G brand แล้วเนี่ยมันก็มีแก๊งที่เป็นแก๊ง low vol ใช่ไหมพี่
โลโวโลโว
low อะไรที่เป็นหุ้นทั่วโลกเหมือนกัน
แต่ว่า
คือคือก่อนเนี่ยพูดถึงกอง low vol กอง low low วันนี้คนจะคิดถึงกองหุ้นไทย low beta แต่อันนี้ไม่เหมือนกัน
low beta
อันนี้เป็น strategy ที่เอาหุ้นทั่วโลกแล้วก็รวมกันแล้วพอร์ตโดยรวมมันผันผวนต่ำอืมก็มีอยู่สองกองนะที่ว่า
ให้ความผันผวนน้อยอืม
เอส ซี บี แอล อี คิว กับ เค ที ดับเบิลยู อี คิว
จะมีแม่เดียวกันอ่า
แม่เดียวกันเลย
ใช่
ท่าเดียวกันเลยชอบสีม่วงหรือสีฟ้าของไทยก็เลือกได้ตามแบรนด์เลยก็เป็นกองที่แนะนำว่าใช้ได้สไตล์
ตามแบรนด์เลยครับ
low vol สำหรับคนที่รัก low vol แล้วก็อวยไส้แตกมาต้องนานนะ Global Healthcare Healthcare ย้ำมากเลยไม่รู้มีระยะอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ถ้า healthcare คือ healthcare แบบ general ด้วยนะ
อืม General Healthcare
ไม่เอาไม่เอา healthcare แบบธีมไม่เอาธีมนะไม่เอาธีม healthcare
ครับ ธีมคือมันจะมีกอง Healthcare ยุคหลังๆที่เป็นสไตล์แบบ Focus Tech Genome Biotech
จีโนม
ไม่ได้ไม่ได้ด้อยค่าว่ามันไม่ดีนะ แต่มันดีใน moment ของมัน
มันยังไม่ได้ช่วงของเขา
มีช่วงของเขาที่ดี แล้วก็มีศักยภาพในช่วงของเขา แต่ช่วงนี้เราเตือนระมัดระวังพวกนี้มากกว่านั้นถ้าจะเอา healthcare ที่ได้ความ defensive หน่อยๆ เมื่อกี้เราดู Fund Manager Survey ไปแล้วใช่ไหมเขาเน้น pharma ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเอา healthcare ที่มีแต่ pharma นะ แต่ขอเป็น healthcare ที่มัน diversify กว้างหน่อย จะ play safe กว่านะครับ ซึ่งสาย diversify เนี่ยในนี้โชว์มาเนี่ยมี เค จี Health ของกสิกร แล้วก็ B Care ของบัวหลวง
ใช่
แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ได้แค่สองตัวนี้ที่ใช้ได้นะ มันจะมีของค่ายอื่นที่เขาดูแล้วเป็น diversify หน่อยๆ ก็ใช้ได้ไม่แพ้กันนะครับ อย่างของกรุงศรีก็มี เค เอฟ Health ใช่ไหมเออแล้วก็ธนาชาติก็มี
ใช่
G Global Health อะไรก็ว่ากัน ไปพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
Global Health
ถ้าดูแล้วไม่ได้โฟกัส sector ใด sector หนึ่งมากเกินไป แต่ไฮไลท์หน่อยๆ ก็มี B Care กับของ เค จี Health นะจะเห็นว่าไอ้ตัวที่เราโคตรไฮไลท์ของ คิว หนึ่ง เนี่ย Defensive กับ Healthcare เนี่ยอยู่ตั้งแต่บล็อกแรกๆเลย กองแนะนำก็เล่าแล้วอ่ะ G-Band ยู จี ดี เค จี Health B Care ถัดมาครับทีมเอเชีย Easing ที่เราอวยไปว่าถ้าอยากจะสายซิ่งหน่อยใน คิว หนึ่ง นี้ แต่ซิ่งแบบระมัดระวัง เราอวยไปว่าทีมเอเชียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ล้อมกับเรื่องจีนเปิดประเทศไทยก็รับการนักท่องเที่ยว แต่ก็ไม่ใช่แค่ไทยที่ได้ประโยชน์ ประเทศรอบๆข้างเราที่อยู่ในโซนเอเชียที่ประเทศท่องเที่ยวเหมือนกันก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ ฉะนั้นทีมเอเชียจะไฮไลท์หน่อยและจีนเพราะจีนเป็นพี่ใหญ่ที่เขาแบบเก็บกดมานานนะพี่ป้อม
เป็นเดอะแบก
zero COVID มานาน แล้วตลาดก็ย่อมานานด้วย ย่อจนมาถึงจุดๆนี้น่าจะเป็นจุดที่โอกาสที่จะ recover ได้อย่างน่าสนใจ
แล้วก็อย่างคือประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะดีใจที่
ครับ
จีนเปิดประเทศ
เพราะว่าได้ประโยชน์กันทั่วหน้า
และอันนี้ส่งเยอะ อันนี้ส่งเยอะสุด
เพราะว่าเพราะจริงๆอะโซนนี้ก็เตรียมรับแรงกระแทกเหมือนกันนะเรื่องของ recession
ใช่
แต่ถ้ามีเรื่องของจีนเปิดประเทศมาช่วยดันเนี่ยก็ได้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเขาได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา
เป็นเบาะเป็นเบาะ
อ่าแต่ก็ดีอย่างหนึ่งในแง่ที่ว่าจีนเขาก็ไม่ได้ run เกียร์ฟรีแบบ spoil ตลาดแบบปล่อยก็ปล่อยเต็มที่เหมือนกับเวลาเราเห็นฝั่งสหรัฐยุโรปไปนะเขาเปิดประเทศนะ
เสรี
เขาเปิดแบบกับเพราะถ้าเราฟังดีๆเนี่ยอะไรที่มันสุดทางเกินไปก็ไม่ดีอย่างตอนที่เราพูดกันเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยชินกับเอก็จะมีไฮไลท์น้อยหนึ่งอยู่ว่าเรื่องหนึ่งที่อาจทำให้เงินเฟ้อกลับมาเร่งคือการเปิดประเทศของจีนถ้าเร็วและแรงเกินไปแบบหยุดไม่อยู่เงินเฟ้อก็อาจจะฆ่าไม่ตายอันเนี้ยการเปิดแบบค่อยๆขมิบเร็วขมิบมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจมันค่อยประคับประคองไปได้อย่างกองจีนที่แนะนำมีอะไรบ้างพี่บอม
ก็ A share ซะเยอะนะ
ส่วนใหญ่เน้น A share นะธีมในประเทศ
เพราะที่ผ่านมา A share underperform เป็นจีนเหมือนกันแต่ว่าขึ้นช้ากว่าชาวบ้าน
อืม ครับ คือช่วงสามเดือนที่ผ่านมาถ้าเทียบกันนะจากใครจำได้ฉากแรกนะเราจะเห็นว่าห่างเสงหรือจีนที่เป็นจีนสาย
H share
tech เนี่ย
จีน tech จีน tech เนี่ย
มันมาแรงก่อนหน้านี้แล้วตอบรับข่าวว่าจะเรื่องแอนเริ่มกลับมาเรื่องของการอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อที่บางลงกลุ่ม tech มันมาก่อนแต่อย่างที่เราเตือนไปว่ากลุ่ม tech ก็มีข้อข้องระมัดระวังเหมือนกันว่าถ้าดอกเบี้ยยังคงตัวระดับสูงกลุ่ม tech อาจจะไม่ healthy สักเท่าไหร่นะถ้าจะเอาจีนที่เราแนะนำชอบก็โซน A share น่าจะเป็นอะไรที่ ยังขึ้นมาไม่เยอะยังมี room ให้โตแล้วก็มีความน่าสนใจมีความพึ่งพิงในประเทศมากกว่า
ใช่ แต่จริงๆก็ไม่ได้เหมือนว่า H share มันจะไม่ดีก็มันลงทุนได้อยู่
อ่ะมันก็มีทางไปของมันแหละมันก็มี room เล่นตามธีม open เหมือนกัน
ก็เลยมีเนี่ยฮั่งเส็งมาด้วยอ่าฮ่องกง
อ่าแต่รักรักมากกว่าหน่อยๆก็ A share แต่ฮั่งเซ็งก็ใช้ได้เผื่อมี A share เยอะแล้วบางคนบอกโอ้ฉัน A share เต็มพอร์ตแล้ว
A share เต็มพอร์ตแล้ว
แดงหน้าเลือดเต็มพอร์ตเลยเธอเอาอีกเหรอ
เอาจีนอื่นได้ไหม
เธอก็ H share ก็พอจะใช้ได้นะในนี้เนี่ย เค ที A share กับ M China เนี่ยแม่เดียวกัน เป็นตัว A share
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ตัวฮั่งเส็งก็อาจจะมีตัว เอ เอส พี เอช เอส ไอ
index เลย
ตัวนี้วิ่งตาม index ฮั่งเส็งเลยนะครับผมขณะที่ใครบางคนถ้าเกิดรู้สึกว่าจีนมันโฟกัสประเทศเกินไปผมรู้สึกไม่มั่นอกมั่นใจอยากเล่นธีมที่เป็นเอเชียแบบเอเชียก็เอเชียหน่อยๆสิเอเชียจริงๆก็ใช้กอง B Asia ของบัวหลวงได้กองของบัวหลวงก็ค่อนข้างขึ้นชื่อลือชาเรื่องกองของหุ้นต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
จีนเขาก็มีกองพวก B จีนมี B เวียดนามที่อาจจะแอบโดดเด่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าในแง่ของตอนนี้ถ้าหาตัว diversify เจ๋งๆหน่อยก็ B Asia น่าเป็นทางออกให้เราได้สำหรับธีมเอเชีย
เขาก็มีจีนเหมือนกันนะอ่าไม่ใช่ไม่มีก็มีจีนมีเออาเซียน
ครับผม
อะไรพวกนั้นด้วยอ่าก็กระจายกระจายออกไป
อ่า ครับผมเราเราไฮไลท์ไปแล้วสามธีมหลักๆที่เราคุยไปแล้วทั้งกองทั้งชื่อธีมนะ Defensive Healthcare และเอเชียสามธีมหลักพร้อมกับชื่อกองทุนที่ชวนให้จำเหลือเกินนะ เค เอฟ จี Band ยู จี ดี เค ที Health B Care เนี่ยชวนจำเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างเลยพี่บอมนะ
ย้ำมาก
โคตรย้ำเลยนะอ่าแล้วก็ธีมสุดท้ายแล้วก็ที่จะเอามาเป็นทางออกแน่นอนไม่มีใครที่จะเน้นกองหุ้นได้แบบหุ้นเต็มพอร์ตตลอดเวลามันไม่มีหรอกนะมันก็ต้องมีตราสารหนี้ไว้เป็นทางเลือกในการกระจายความเสี่ยงนะครับอย่างที่เราบอกไปธีม
ก็มี
Treasury Bond ธีมบอนด์ที่เน้นความปลอดภัยบางคนถ้าอยากไปต่างประเทศ Go Global หน่อยก็ ยู เอส Treasury Bond ก็มี ที ยู เอส Treasury นะครับผมสาย duration แบบระยะกลางถึงยาวหน่อยก็เป็นเน้นตราสารหนี้ในไทย
มีมีในประเทศกับต่างประเทศ
ก็มีอ่าในประเทศก็ เค เอฟ เอ Fix เค เค พี Act Fix อ่าต่างประเทศก็อาจจะเป็น เอส ซี บี Global อ่า เอส ซี บี Global
และส่วนใหญ่เขาก็เป็นสหรัฐเหมือนกันนะฮะ
อ่าก็พอจะเป็นทางเลือกในเชิงของตราสารหนี้ได้แต่ถ้าเน้นตราสารหนี้กอง income ที่อาจจะมีความยกระดับความผันผวนขึ้นมานิดนึงอยู่กลางๆระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ก็ ยู จี ไอ เอส หรือ ที เอ็ม บี T Income ก็น่าเป็นทางออกให้กับ
แม่เดียวกันเลย
คนที่จะหาอะไรที่มาเบนเบนความเสี่ยงระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ได้
ก็เพราะว่ากองแม่เขามีการยืดหยุ่นกว่า
นะครับแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกที่บอกไปอาจจะไม่ไฮไลท์เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมาะกับคนที่เข้าใจแล้วว่า by idea ของการใช้สินทรัพย์ทางเลือกนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพวกทองน้ำมันไม่ใช่สิทองหรือ long short แล้วก็ REIT นะครับน้ำมันยังวัดละมัน